ตามธรรมดา เมื่อยังไม่รู้แจ้งเห็นแจ้งในอริยสัจ สรรพสัตว์ก็ย่อมเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ไม่รู้จบสิ้น เหมือนว่ายังมองไม่เห็นฝั่ง ผู้ที่ตกอยู่ในท้องทะเล ก็ย่อมว่ายวนอยู่ในห้วงทะเลนั้น โดยไม่มีจุดหมาย ชาวโลกทั้งหลายเนี่ย ยังขาดเข็มทิศชีวิต ที่จะนำพาตนไปสู่จุดหมายปลายทาง คืออายตนะนิพพาน ต่อเมื่อได้ต้นทางคือดวงปฐมมรรค ด้วยการหยุดใจ เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จึงจะได้เข็มทิศชีวิต นำทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นที่ที่ปราศจากความทุกข์ มีแต่บรมสุขอย่างเดียว พวกเราทุกคนที่ปรารถนาเข็มทิศชีวิต ที่จะนำทางไปสู่ฝั่งพระนิพพาน ก็ต้องหมั่นทำใจหยุด ใจนิ่งกัน และความสำเร็จก็จะบังเกิดกับเราทุกๆคนนะจ๊ะ มีพระพุทธพจน์ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ทุกขังอริยสัจจังปริญญายัง ทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพัง ทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพัง อริยสัจคือทุกข์ อันเราพึงกำหนดรู้ อริยสัจคือทุกขสมุทัย อันเราพึงละ อริยสัจคือทุกขนิโรธะ อันเราพึงทำให้แจ้ง อริยสัจคือปฏิปทา ให้ถึงความดับทุกข์ อันเราพึงบำเพ็ญ แม่บท หรือแก่นแห่งคำสอน ที่สำคัญของพระพุทธศาสนา คืออริยสัจสี่ เป็นหลักธรรมที่ เราควรศึกษา และประพฤติปฏิบัติกันให้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ที่ท่านหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ก็เพราะ พิจารณาเห็นความจริงอันประเสริฐ คืออริยสัจสี่นี่แหละ ซึ่งหลวงพ่อจะค่อยๆอธิบายให้ลูกๆได้เข้าใจกันไปทีละข้อนะจ๊ะ โดยเริ่มตั้งแต่ข้อแรกคือทุกข์ แต่จะเปรียบทุกข์กับโรค ทุกข์ก็คือสภาพที่ป่วยเป็นโรค ทุกคนในโลกนี้ ล้วนแต่มีความทุกข์กันทั้งนั้น เหมือนกับคนป่วย ที่ไม่รู้ว่าป่วยจากอะไร อะไรเป็นสาเหตุ และจะรักษาให้หายได้อย่างไร ฉะนั้น เราจึงต้องมาศึกษากันให้เข้าใจ จะได้รู้ว่าที่เรามีทุกข์อยู่ทุกวันนี้ มีสาเหตุมาจากอะไร แล้วจะได้รีบปฏิบัติให้หลุดพ้นจากทุกข์กันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงค้นพบความจริงว่า สรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนตกอยู่ในความทุกข์ จะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เป็นพระราชามหากษัตริย์ หรือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ตาม แม้ที่สุดเป็นพระภิกษุ ก็มีทุกข์ทั้งนั้น ต่างแต่ว่ามากหรือน้อย และมีปัญญาพอที่จะแก้ไข หรือไม่เท่านั้นเอง พระองค์ได้ทรงแยกแยะให้เราเห็นว่า ความทุกข์นี้มีสองลักษณะ ได้แก่ทุกข์ประจำ เป็นความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นสภาพธรรมดาของสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ต้องแก่ ต้องเจ็บและต้องตาย พระองค์ทรงเห็นแจ้งแล้วด้วยพระพุทธญาณ และชี้ให้เราเห็นว่าการเกิดนั่นแหละเป็นทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา พอจะคลอดก็ถูกความทุกข์บีบคั้น เพราะฉะนั้น เมื่อคลอดออกมาแล้ว สิ่งแรกที่เด็กทำคือ ร้องไห้จ้าจนสุดเสียง เพราะความเจ็บปวด และการเกิดนี่เองที่เป็นต้นเหตุ เป็นที่มาของความทุกข์อื่นๆอีกมากมาย แต่เลิกเกิดได้เมื่อไรก็เลิกทุกข์เมื่อนั้น อย่างที่สองคือทุกข์จร เป็นทุกข์ที่เกิดจากใจที่เสื่อมคุณภาพ ไม่อาจ อดทนต่อเหตุการณ์หรืออารมณ์ภายนอก ที่มากระทบได้ ทุกข์จรนี่ก็ได้แก่ ความโศกเศร้าเสียใจ ความกระวนกระวายใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความท้อแท้เบื่อหน่าย ความอาลัยอาวรณ์ ความขุ่นข้องหมองใจ เสียใจจากการประสบสิ่งอันไม่เป็นที่รัก โศกเศร้าเมื่อพลัดพรากจากของรัก ความหม่นหมองจากการที่ปรารถนาสิ่งใดแล้ว ไม่ได้สิ่งนั้น แต่โดยสรุปเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นั้นก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ยึดติดอยู่ในคนสัตว์สิ่งของนั่นเอง พระองค์ทรงเป็นเหมือนแพทย์ผู้ชำนาญโรค สามารถแยกแยะ อาการของโรค ให้เราดูได้ อย่างละเอียดชัดเจนอย่างนี้นะจ๊ะ สมุทัย ก็คือเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลาย มนุษย์ทั่วไป หาสาเหตุของความทุกข์นั้นไม่เจอ จึงโทษไปต่างๆนานา เช่น ว่าเป็นการลงโทษของพระผู้สูงสุดบ้าง ของผีสางนางไม้บ้าง แต่พระองค์ทรงเห็นแจ้งว่าที่เรามีทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้น่ะ สาเหตุมาจาก กิเลสที่อยู่ในใจ ได้แก่ตัณหาความทะยานอยาก อยากได้ทรัพย์สินเงินทอง อยากคนยกย่องชื่นชม สรุปก็คืออยากได้รูปรส กลิ่นเสียงสัมผัส และอารมณ์ที่น่าพอใจ ที่ทำให้เราติดอยู่ในกามภพ ส่วนภวตัณหาก็นำไปสู่การติดอยู่ในรูปภพ และวิภวตัณหานำไปสู่การติดในอรูปภพ ความอยากเหล่านี้แหละ ที่ทำให้ติดอยู่ในภพทั้งสาม นิโรธะ คือความดับทุกข์ หมายถึงสภาพใจที่หมดกิเลสแล้ว ทำให้หมดตัณหาความทะยานอยาก พอหมดอยากก็หมดทุกข์ มีใจหยุดนิ่งสงบ ตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย มีแต่ความสุขล้วนๆเนื่องจากมนุษย์ปฏิบัติไม่ถูกทาง จึงไม่ทราบว่าความดับทุกข์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร ก็ได้สมมติกันขึ้นมา เช่นว่าการได้ไปอยู่บนสวรรค์ กับพระผู้สร้าง จะทำให้หมดทุกข์ได้ เหมือนคนหิวข้าวแล้วก็สร้างมโนภาพว่า อีกหน่อยจะมีผู้วิเศษเอาข้าวมาให้ ก็พอจะปลอบใจตัวเองไปได้บ้าง แต่ความจริงนั้นแม้จะได้บังเกิดในเทวโลก หรือพรหมโลกก็ตาม ก็ยังต้องเป็นทุกข์อยู่ดี จะหมดทุกข์ได้อย่างแท้จริงต้องหมดกิเลส เข้าสู่อายตนะนิพพานอย่างเดียวเท่านั้น มรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์ ผู้ที่นิยมนับถือเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มองเหตุแห่งทุกข์เหล่านี้ไม่ออก จึงเชื่อว่าเป็นการลงโทษของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงแสวงหาวิธีพ้นทุกข์ผิดทาง แต่พระพุทธองค์ทรงเห็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ชัดเจน และก็ตรัสสอนว่าที่เราเป็นทุกข์ก็เพราะมีตัณหา ซึ่งเปรียบเสมือนเชื้อโรค ที่ทำให้โรคร้ายลุกลาม ถ้าต้องการหายจากโรค ก็ต้องกำจัดเชื้อโรคนั้นให้หมดไป พระองค์ทรงชี้แนะหนทางคือมรรคมีองค์แปด ซึ่งเปรียบเสมือนยารักษาโรค เป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ใจหยุดใจนิ่ง และหลุดพ้นจากเชื้อโรคคือกิเลส โดยสายการฝึกจิตตามหลักพุทธวิธีนั่นเอง เมื่อเราได้ฟังเรื่องอริยสัจสี่กันมาถึงตรงนี้แล้ว ก็พอจะรู้แล้วว่าทุกข์มีอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้เกิดทุกข์ เราได้รู้วิธีดับทุกข์ และมรรคมีองค์แปด จะเป็นหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ หรือการฆ่ากิเลส ซึ่งเป็นเหมือนเชื้อโรคร้าย แต่นี่ยังไม่เรียกว่าเห็นอริยสัจสี่นะจ๊ะ เป็นแต่เพียงรู้จำอริยสัจสี่ได้เท่านั้น จะเห็นอริยสัจสี่ได้ชัดเจนก็ต่อเมื่อเข้าถึงพระธรรมกายแล้วเท่านั้น การเห็นอริยสัจสี่แปลกกว่าการเห็นอย่างอื่น คือ ไม่เห็นแล้วจะสามารถทำได้ด้วย เช่น เห็นสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ว่าเกิดจากตัณหา ก็จะเห็นว่าตัณหาควรละ และต้องอาศัยนิโรธะเป็นตัวดับตัณหา นิโรธะแปลว่าดับหรือหยุด คือหยุดจากความทะยานอยากในตัณหาทั้งสามอย่างเหล่านั้น เมื่อใจหยุดมรรคจึงเกิด ปฐมมรรคที่เกิดขึ้นมีลักษณะเป็นดวงกลมใสอยู่ภายใน นั่นแหละคือต้นทางไปสู่เส้นทางที่ไม่ต้องเกิด เพราะเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน การเห็นอริยสัจสี่นี้ ไม่เห็นข้อใดข้อหนึ่ง ข้อที่เหลือก็จะเห็นไปตามลำดับ เช่น เมื่อเห็นทุกข์ ก็จะเห็นสมุทัย นิโรธมรรค เห็นตลอดหมด เพราะไม่ใช่การเห็นด้วยตาหรือการนึกคิด แต่เป็นการเห็นด้วยญาณทัศนะของพระธรรมกาย ผู้ที่สามารถเห็นอริยสัจสี่ได้ คือพระอริยบุคคล และผู้ที่ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาจนเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย เมื่อเราได้เข้าถึงพระธรรมกาย เห็นอริยสัจสี่ด้วยญาณทัศนะ ของพระธรรมกาย เราก็จะเข้าใจความจริงของชีวิตว่ามีแต่ทุกข์ ที่ว่าสุขนั้น แท้ที่จริงก็คือ ช่วงเวลาที่ความทุกข์มันลดน้อยลงเท่านั้นเอง เราจะเข้าใจถึงคุณค่าของบุญกุศล เห็นโทษภัยของบาปอกุศล เป็นความเข้าใจในระดับลึก ที่มีสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์ นอกจากเห็นทุกข์แล้ว ยังรู้วิธีขจัดทุกข์ เพราะต้องหยุดการทำบาปอกุศล และหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดของปฐมมรรค เมื่อมรรคเกิดขึ้นแล้ว ผลก็จะเกิดขึ้นตามมา กระทั่ง ได้บรรลุโสดาปัตติผลเรื่อยไป จนถึงอรหัตผล นี่คือเป้าหมายหลักของทุกชีวิต ที่ต้องมุ่งไปที่กายธรรมอรหัต ถึงกายธรรมอรหัตเมื่อไหร่ ก็หยุดการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อนั้น แล้วก็จะได้บรรลุสุขอันเป็นอมตะ ดังนั้นให้ลูกๆทุกคนหมั่นฝึกฝนใจ ให้หยุดนิ่งกันเป็นประจำ จะได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต